ไปแล้ว ไปแล้ว อดิเทพครับ 171
ประเพณีแข่งบั้งไฟ
คณะกรรมการเจ้าเข็มนะครับ
อำเภอแจ้ห่ม วิเศษนคร
อันนี้มิโก ส.ทุ่งแกนนะครับผม แล้วก็หมอสมศรีนะครับ 173 หมอสมศรี บอกต่อไปนะครับ 174 สุดยอดเวียงป่าเป้า บอกตี้ 5 175 บอกเทพนภานะครับ บอกตี้ 3 แหลมหินก้างเลยนะครับ 107 เทพนภา บอกตี้ 4 180 มิโก ส.ทุ่งแกน เตรียมนะครับ เตรียมขึ้นก้างเลย บอกต่อไปเลยนะครับเนอะ 173 หมอสม บอกตี้ 4 จุดแล้ว ควันจุดจุดจุดแล้วครับ คณะกรรมการไปแล้ว กลับเลยนะครับเนอะ สุดยอดเวียงป่าเป้า บอกตี้ 5 ครับ ขึ้นสนามแล้วปุ๊บจุดเลยครับ จุดไฟแช็กก็ติดเอา สูบจอดเอา ภาษาน้องที่สิบข้อสี่ นครตองอายุวัฒน์ ตำเฮาก็กับน้ำกินไปแค่ไหน 175 เทพนภา บอกตี้ 3 176 ขุนเต้า บอกตี้ 1 177 ขุนเต้า บอกตี้ 2 178 สุดยอดเวียง ขึ้นก้างแล้วปุ๊บจุดเลยครับผม ฝันเห็นปืนบ่มีไผแล้วนะ เอ้า งามขนาดทำงานนี่ ไปแล้ว เอาละ จุดที่บ้านผู้นี้นะ นั่น บอกตี้ 6 ครับ สุดยอดเวียงป่าเป้า บอกตี้ 6 ขึ้นก้างแล้วปุ๊บจุดเลยครับ นะครับ 171 อดิเทพ 85 172 มิโก ส.ทุ่งแกน ย่อมสอนครับ 173 หมอสมศรีนะครับ 96 174 สุดยอดเวียงป่าเป้า ขึ้นก้างแล้วปุ๊บนี่จุดเลย 180 มิโก ส.ทุ่งแกน 181 ขุนเต้า 3 182 ขุนเต้า 4 183 สุดยอดเวียงป่าเป้า บอกตี้ 7 184 เทพนภา บอกตี้ 5 เตรียมขึ้นก้างครับ อันนี้ขึ้นก้างนะครับ สังเวียนแล้วจุดเลยครับ 180 ครับ มิโก ส.ทุ่งแกน 181 ขุนเต้า 3 182 ขุนเต้า 4 183 สุดยอดเวียงป่าเป้า 7 184 เทพนภา 5 เตรียมขึ้นก้างเลยครับ ขึ้นก้างแล้วจุดเลยครับ นั่น
ถ่ายชมธรรมชาติสวยงาม ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับ
165 นะครับ ต่อไปนะครับ เย็นอีนี่ แจ้ซ้อนเต็งหนึ่งนะครับ วงเล็บ 2 นี่นะ ถ้าพระครูเฮาจุดคนเดียวเลยนะครับ ไปแล้ว ควันขี้จุ่นไปแล้วนะครับผม ตึ้ง 186 ครับ ขุนเต้า 19 นะครับ
ก็ถ่ายภาพให้ชมจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ส.รุ่งรังสี
ใครติดตามคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขุนเต้า 3 86 182 ขุนเต้า 4 71 183 สุดยอดเวียงป่าเป้าย้อนศร 184 เทพนภา บอกตี้ 5 ย้อนศร 185 เย็นอีลีด เกสรเต็งหนึ่ง บอกตี้ 2 ย้อนศร ขึ้นก้าแล้วปุ๊บจุดเลยครับผม ไปแล้ว ไปเถอะนะ นี่ไปปากจะใครของตุ๊ปี้เปิ้นแล้วนะครับ เอาละ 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 ปั๊บ นั่น เอาส่งข่าวเลยนะครับเนอะ คณะกรรมการ